สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยหาเรื่องราวเบื้องหลังกันหน่อยครับ กับสถานที่ที่หลายคนอาจจะมองข้ามไป หรือบางทีก็มีชื่อเสียงไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ค่ะ แต่กลับมีมุมที่น่าสนใจมากๆซ่อนอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ซึ่งข้อมูลเราก็มาจากเรื่องเล่าของผู้ฟัง Atlas Obscura นะครับ ที่เขาแบ่งปันประสบการณ์ตรงกันเข้ามา
อ๋อ ที่เป็นชุมชนออนไลน์รวบรวมเรื่องสถานที่แปลกๆ หรือที่คนไม่ค่อยพูดถึงกัน
ถูกต้องครับ เราเลยจะมาสำรวจกันว่า เอ๊ะ ทำไมสถานที่เหล่านี้ถึง ยังมีคนรัก มีคนอยากปกป้อง ทั้งที่ภาพลักษณ์ภายนอกอาจจะดูไม่สวยหรูเท่าไหร่
น่าสนใจมากค่ะ เริ่มที่ไหนก่อนดีคะ
ที่แรกนี่ใกล้ๆบอสตันเลยครับ หาดรีเวียในมาซาชูเซตส์ คือหาดเนี้ยจริง ๆ เป็นหาดสาธารณะแห่งแรกของอเมริกาเลยนะ
โห เก่าแก่เหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ แต่กิตติศัพท์ที่ได้ยินบ่อยๆ ก็คือ ไม่ปลอดภัยบ้าง สกปรกบ้าง อะไรแบบนั้น ตามสไตล์หาดในเมืองทั่วไปแหละครับ
อืม ภาพจำมันเป็นแบบนั้นจริง ๆ ค่ะ
แต่ว่าผู้ฟังชื่อมอลลี่เขาเล่าว่าเฮ้ยมันเปลี่ยนไปแล้วนะ เดี๋ยวนี้เดินทางสะดวกมาก นั่งรถไฟ Blue Line แค่15 นาทีจากตัวเมือง
อ้าวเหรอคะ สะดวกขนาดนั้นเลย
ครับ แล้วที่สำคัญคือตอนนี้สะอาด เขาดูแลดีเลย คนก็มาพักผ่อนกันเยอะแยะ ว่ายน้ำ ปิกนิก เดินเล่น
ค่ะ
มีกระทั่งงานประกวดปั้นทรายระดับโลกด้วยนะครับ
โห ไม่ธรรมดาแล้วนะคะเนี่ย แสดงว่าภาพลักษณ์เดิมๆมันอาจจะใช้ไม่ได้แล้ว
ใช่ครับ แถมมีร้านทาโก้อร่อยๆ ใกล้ๆ ด้วยนะ มอลลี่บอกว่าแม้แต่หน้าหนาวที่หิมะตก ก็ยังสงบสวยน่าไปเดินเล่น
อืม น่าสนใจที่ว่าชื่อเสียงแย่ๆมันยังติดอยู่ ทั้งที่จริงๆมันดีขึ้นแล้วนะคะ
นั่นสิครับ มันเหมือนกับชื่อเสียงมันเดินทางช้ากว่าความเป็นจริง
ใช่ค่ะ ซึ่งเรื่องแบบนี้ก็น่าจะเจอได้ในที่อื่นๆเหมือนกันนะคะ อย่างสถานที่ที่ดูธรรมดามากๆ อย่างร้านซักผ้าหยอดเหรียญ
ร้านซักผ้าเหรอครับ อันนี้นึกภาพความน่าเบื่อออกมากก่อนเลย นั่งรอผ้าปั่นนาน
ใช่ไหมคะ คนส่วนใหญ่คิดแบบนั้น แต่ผู้ฟังชื่อจิวค่ะ เขากลับมองว่ามันเป็นพื้นที่ที่มหัศจรรย์นะ โดยเฉพาะสำหรับคนเดินทาง
ๆ มหัศจรรย์ยังไงครับ
คือมันเป็นจุดนัดพบของคนหลากหลายที่ต้องการสิ่งเดียวกัน คือซักผ้า
อ๋อ จริงด้วยแฮะ
ค่ะ กลายเป็นโอกาสเจอเพื่อนใหม่ หรือบางทีก็ได้เป็นช่วงเวลาส่วนตัวสงบสงบให้อ่านหนังสือไปพลาง
อืม ก็จริงนะครับ
ๆ จิวเขามีเรื่องประทับใจตอนไปเที่ยวฝรั่งเศสแถวคานาลดูมีดีนะคะ เมืองเล็กๆ ไม่มีร้านซักผ้าเลย
อ้าว แล้วทำไงล่ะครับทีนี้
ปรากฏว่ามีคนท้องถิ่นใจดีมาก ชวนไปซักที่บ้านเขาเลยค่ะ ได้คุยแลกเปลี่ยนภาษา สุดท้ายกลายเป็นเพื่อนกันไปเลยค่ะ
โห น่ารักมากเลยครับ ไม่น่าเชื่อจริง
ใช่ค่ะ เธอมองว่าร้านซักผ้ามันเหมือนมีเซนส์บางอย่าง คือของสกปรกเข้า ของสะอาดออก มันสะท้อนมุมมองที่เรามีต่อโลกได้เหมือนกันนะ
ๆ โอ้ฟังแล้วเปลี่ยนมุมมองเรื่องร้านซักผ้าไปเลยจริงๆครับ จากเรื่องอบอุ่นที่ฝรั่งเศส ทีนี้เราข้ามทวีปไปบราซิลกันบ้างไหมครับ
ได้เลยค่ะ ที่ไหนคะ
ที่พิพิธภัณฑ์เล็กๆ แห่งหนึ่งในเมืองคานาเนยาครับ เมืองนี้เขาว่าเป็นเมืองแรกของบราซิลเลยนะ
เมืองแรกเลยเหรอคะ น่าสนใจจัง
ครับ แต่พิพิธภัณฑ์เนี่ยอาจจะไม่ได้ดัง ไม่ได้หรูหราอะไร ของข้างในก็อาจจะดูแบบว่า ไม่ค่อยเข้าพวกเท่าไหร่ในสายตาคนนอก
อือหือนึกภาพออกค่ะ พิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นที่อาจจะถูกมองข้ามง่าย
ใช่ครับ แต่ผู้ฟังชื่อวีราเขารักที่นี่มาก เขาเล่าว่าตัวอาคารเป็นหินเก่าแก่สวยงาม อนุรักษ์ไว้อย่างดีเลย กำแพงหนาๆประตูไม้ใหญ่ ๆ บันไดที่สึกๆหน่อย มีเสน่ห์มาก
ๆ ค่ะ แค่ตัวอาคารก็น่าสนใจแล้วนะคะ
ครับ ส่วนของสะสมข้างในนี้ก็สะท้อนประวัติศาสตร์ท้องถิ่นแบบสุดๆ มีตั้งแต่ฉลามยักษ์สตาฟที่อาจจะดูแปลกๆหน่อยนะ
<laughs> ฉลามสตัฟ
<laughs> ครับ มีภาพวาดศิลปินท้องถิ่น เครื่องจักรเก่าจากไร่อ้อย โซ่ตรวนทาสเครื่องสาย ตะกร้าตกปลา คือหลากหลายมาก
อืมเล่าเรื่องราวของพื้นที่ได้ดีเลยนะคะ
ใช่ครับ และที่เขาว่าเด็ดสุด คือดาบของมาติม อัลฟอนโซ เดซูซาผู้นำชาวโปรตุเกสที่มาตั้งอาณานิคมบราซิลคนแรก ๆ เลย ประมาณปี 1531
โอ้อันนี้คือสมบัติล้ำค่าเลยนะคะเนี่ย
จริงครับ วีราบอกว่าแม้แต่คนในครอบครัวยังไม่ค่อยเข้าใจเลยว่าทำไมเธอถึงผูกพันกับพิพิธภัณฑ์เล็ก ๆ แห่งนี้ขนาดนี้
เข้าใจความรู้สึกเลยค่ะ มันคือความผูกพันส่วนตัว การเห็นคุณค่าในสิ่งที่คนอื่นอาจจะมองไม่เห็นจริงๆ
ใช่เลยครับ
ซึ่งมันก็เชื่อมโยงไปถึงสถานที่สุดท้ายที่เราจะคุยกันวันนี้ได้เหมือนกันนะคะ คือเมืองซาคราเมนโตในแคลิฟอร์เนีย
อ๋อ ซาคราเมนโต เมืองหลวงของแคลิฟอร์เนีย แต่ก็มักจะถูกมองว่าเป็นเมืองรอง เป็นเมืองเกษตรกรรม ไม่ค่อยหวือหวาเท่าไหร่
ใช่ค่ะ มักจะโดนเปรียบเทียบกับเมืองชายฝั่งอื่น ๆ ตลอดเวลา
ครับผม
แต่ผู้ฟังชื่อดีน่าค่ะ ซึ่งเคยอยู่มาหลายประเทศทั่วโลกเลยนะ สุดท้ายเลือกมาลงหลักปักฐานที่นี่
เหรอครับ ทำไมล่ะครับ
เหตุผลหลักคือเรื่องความหลากหลายทางวัฒนธรรมค่ะ เธอบอกว่าซาคราเมนโตเป็นหนึ่งในเมืองที่มีความหลากหลายทางเชื้อชาติมากที่สุดในอเมริกาเลยนะ
โอ้อันนี้น่าสนใจ ไม่ค่อยรู้เลยครับ
ค่ะ แล้วทำเลก็ดีมาก ไม่ไกลจากทั้งภูเขา ป่าเรดวูด แหล่งไวน์หรือจะไปทะเลก็ได้ ขับรถแค่ไม่กี่ชั่วโมง
ครบเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เมืองก็กำลังเติบโต มีกิจกรรมกลางแจ้งเยอะ ร้านอาหารดีๆ ก็มี ถึงอาจจะไม่เท่าแถวเบย์เอเรีย แต่ก็สบายกระเป๋ากว่าเยอะ ถ้าเทียบค่าครองชีพกับรถติด
อันนี้เห็นภาพเลยครับ
แต่สิ่งที่เธอประทับใจที่สุดจริงๆ คือชุมชนที่เข้มแข็ง แล้วก็มิตรภาพที่อบอุ่นค่ะ
อืม ฟังเรื่องราวทั้งหมดแล้ว เหมือนเห็นภาพซ้อนเลยนะครับ คือทุกที่มีฉลากแปะอยู่ ไม่ว่าจะหาด ร้านซักผ้า พิพิธภัณฑ์ หรือเมือง
ใช่ค่ะ เป็นภาพจำหรือชื่อเสียงที่คนพูดต่อๆกันมา
แต่พอมีคนเข้าไปสัมผัสจริง ๆ ด้วยตัวเอง กลับเจออะไรที่มันต่างออกไป มันคือการมองทะลุเปลือกนอกออกไปเนาะ
ถูกต้องเลยค่ะ ทำให้เห็นคุณค่าที่ซ่อนอยู่ ไม่ว่าจะเป็นความสะดวกสบาย ชุมชน ประวัติศาสตร์ หรือแค่ความผูกพันส่วนตัวง่าย
ประสบการณ์ตรงนี้สำคัญกว่าคำบอกเล่าจริง ๆ ครับ
ๆ ใช่ค่ะ บางทีชื่อเสียงแง่ลบมันอาจจะมาจากข้อมูลเก่า หรือการตัดสินแค่ผิวเผิน การเปิดใจลองไปสัมผัสเอง อาจจะทำให้เราเจออะไรดีๆ ที่คาดไม่ถึงก็ได้
จริงด้วยครับ
ก่อนจะจบการพูดคุยเจาะลึกกันวันนี้ ก็อยากจะชวนคิดต่อนิดนึงนะคะว่า มีสถานที่ไหนแถวบ้านเรา หรือในเส้นทางที่เราผ่านบ่อยๆ ที่อาจจะมีชื่อเสียงไม่ค่อยดี หรือเรามองข้ามไปตลอดเพราะคิดว่าไม่มีอะไร
อืม น่าคิดตามเลยครับ
ค่ะ บางทีการลองหยุดมองสักนิด ตั้งคำถามกับความเชื่อเดิมๆ หรือแค่ลองเดินเข้าไปดูใกล้ๆ อาจทำให้เราค้นพบเรื่องราวดีๆ หรือมุมมองใหม่ๆ ในที่ที่เราไม่เคยคาดคิดก็ได้นะคะ